สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไวๆลงทุ่งอีกสักประมาณนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เมฆฝนกำลังเคลื่อนมาแล้วนะคะ ไวๆต้องทำเวลานะคะเพื่อนๆ นี่คือหญ้าลูซี่นะคะ หญ้าลูซี่นี่วิธีการปลูกก็จะปลูกเป็นกอนะคะ ไม่ได้ใช้ลำต้นปลูกเหมือนหญ้าเนเปียนะคะเพื่อนๆ นี่คือลูซี่นะคะ ที่จะใช้เป็นกอปลูกนะคะ เหมือนกับปลูกข้าวเนาะ ส่วนเนเปียจะใช้เป็นต้นนะคะ ปลูก ก็จะได้ ใบก็จะมีความแตกต่างกันก็คือ ลูซี่ก็จะเป็นใบเรียวๆแต่ลักษณะใบจะไม่เหมือนกันนะคะ จะมีความอ่อนความแข็งนะคะ ถาม เกษตรกรเขาบอกว่า หญ้าลูซี่จะกินง่ายกว่าหญ้า เนเปียนะคะ เพราะว่าเขาจะนิ่มกว่า อันนี้ก็ เขาพูดมาอย่างนี้นะคะ แต่จะให้ไวไปทดลองการเคี้ยวไวๆคงไม่ทดลองนะคะ แต่ดูจากน่าจะใช่นะคะเพราะเป็นแบบตระกูลข้าวแบบ เต็มๆเลยนะคะ เป็นกอนะคะเพื่อนๆ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะสำหรับผู้รู้นะคะ ได้ข้อมูลแบบนี้มานะคะ ก็จะพูดแบบนี้นะคะ ลูซี่ชื่อเพราะนะคะ ลูซี่เนเปีย โอ้โห ชื่อเนาะ ตามนี้นะคะ เกษตรกรจำเป็นนะคะ วายพามาชม นานะคะ วันนั้นพาชมยางนาฝั่งโน้นนะคะ นี่ก็กลับมามุมนี้ค่ะ แต่มีความรกมากนะคะ ตอนนี้คือ เจ้าของพื้นที่เพื่อนเนี่ยไม่มีเวลาเนาะ ไม่มีเวลาด้วยการที่ว่าเจ็บป่วยอยู่นะคะ เลยไม่มีโอกาสได้มาทำความสะอาดหรือว่ามาสะสางนะคะ เพื่อนๆก็จะดูชมลำบากหน่อยนะคะ ก็จะเป็น เติบโตแล้วนะคะเพื่อนๆ ประมาณ 3 ปีได้หรือเปล่านี่3 หรือ 4 ปีหรือกว่านั้นนะคะไวๆมาทีหลังนะคะ บังเอิญท่านไม่อยู่นะคะ ไป ไม่มีใครเลยนะคะ ไม่มีใครเลยไวๆก็เลย ถือวิสาสะ เข้ามาเลยนะคะ ท่านไปทำธุระของท่านเนาะ ดูดิคะยางนากำลังแตกกิ่งเลยนะคะ โอ้สูงประมาณเหมือนกันนะคะ แต่โดนหญ้ามายาราบ คุมไปเลยนะคะ มองตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็จะ มองเห็นต้น สวยงามเลยนะคะ แตกกิ่งสวยงามเดี๋ยวว่าจะแหวกหญ้าตรงนี้เข้าไป กลางๆนะคะ ไป ลุยกันไปเถอะไปวายพาลุย ลุยมายาลาบนะคะเพื่อนๆมายาลาบทั้งนั้นเลยนะคะ ดูสิคะ มายาลาบพาลุยแล้วล่ะงานนี้โอ้โห ไปตามเส้นทางที่เขาลุยไปก่อนเรานี่เนาะ เผื่อหญ้าล้มบ้าง นี่ก็เจอดอกไม้สวยๆด้วยนะคะ สีม่วง จะเป็นสาบเสือนะคะ สาบเสือสีม่วงนะคะเพื่อนๆ นี่คือสาบเสือนะคะ สาบเสือดอกสาบเสือ สีม่วงนะคะ สีม่วงเดียวกันกับมายาราบเลยนะคะ แต่มีความเข้มกันไม่เหมือนกันนะคะ มายาราบเนาะ ไปวายพาลุยนะคะ เบาๆนะคะ เบาๆ ยังไงเขาก็มีหนามนะคะ มายาราบ เขายังไม่หลับนะคะเพื่อนๆ โอ้โห ตรงนี้ดอกเยอะมากเลย เอ้า ไม่ใช่ดอกสาบเสือนะคะเพื่อนๆ ขออภัยนะคะ ใบเขาคล้ายๆกับสาบเสือแต่ใบเล็กนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยว นี่นะคะ นี่นะคะ มีกลิ่นหอมนะคะ มีกลิ่นหอม มีกลิ่นหอมอ่อนๆ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ มีเสียงอะไรออกมาจากป่านะคะ หรือว่าเป็นอาจารย์มาแล้วไหม เดี๋ยวนะคะ ส่องดูก่อน มีเสียงทักมานะคะ ไม่รู้เลยนะ ไวๆรีบทำเวลานะคะ เดี๋ยวกลัวฝนนะคะเพื่อนๆ ว่าอาจจะรีบหน่อยนะคะ ไป เรามาเข้าสวนเราดีกว่าเนาะ นี่ พามาชมยางนานะคะ ไม่รู้ว่าแมงอะไรกัดแทะนะคะเพื่อนๆ ดูสิคะ ขัดกร่อนหมดเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้ ใบหงิก โดนใบ โดนเพื่อนแทะเลยนะคะ หรือจะเป็นอะไรนะ หรือจะเป็นแมงจีนูนนั่นบอก ยังไงก็ไม่รู้เนาะ ต้องดูกลางคืนถึงจะรู้ตัวเขานะคะ โอ้ เสียดายจังเลยนะคะ ที่สุขภาพเจ้าของพื้นที่เพื่อนน่ะไม่ค่อยดีนะคะ อาจารย์คะ อยู่นี่ หนูไลน์ไปแล้ว หนูแชทบอกไว้ในเครื่องแล้ว อาจารย์ไปไหนมาคะ ก็ว่าอยู่ว่าเห็นหญ้าให้วัว เห็นหญ้าให้วัวสดๆ อ๋อ นี่นะคะ พามาชมนะคะ ทักทายอาจารย์แล้ว อาจารย์ไม่ได้ยังอยู่นะคะ อาจารย์ไปสวนนู้นนะคะ โอ้ เพื่อนๆดูสิคะ ไวๆ ดูไวๆ ลุยมายาลาบสิคะเพื่อนๆ จะไปยังไงดีนี่ จะไปทางไหน ไม่มีทางไปเลยนะคะ คงเข้าผิดทางนะคะ นี่เข้าผิดทางเลยไวๆ <laughs> เอาไง เอามาแล้วก็ต้องลุยต่อนะคะ ดูดิ มายาลาบนะคะเพื่อนๆ โอ้โห ไม่ศึกษาไม่ดูโลเคชั่นเลย โอ้โห จริงๆเลยไม่ดู location ในการถ่ายทำคลิปเลย ไม่ได้ survey ก่อนเลยนะคะ ลุยอย่างเดียวเลยไวๆเนี่ย สนุกเข้าละใหญ่เลย โอ้โห จาน โอ้ยทำไมปล่อยให้รกอย่างนี้ โอ้โห พื้นที่นี่มีแต่มายาลาบเลยท่านเอ้ย ดูดิ นี่มันป่ามายาลาบชัดๆเลยนะเนี่ย แล้วก็ไอ้ตัวไอ้ดอกเหลืองๆเล็กๆนี่ด้วยนะคะ นู่นทางที่ไวลุยมานะคะ ไม่ใช่อนาคอนด้าลุยมานะคะ ไวๆสไตล์บ้านๆนะคะ ไม่รู้จะเป็นบ้านหรือจะเป็นอะไรละค่ะวันนี้ จับออกไปจะได้หลายขวดอยู่มั้ง <laughs> โอ้ยอยากชมใบยางนานะคะ นี่ไงมันกร่อนหมดแล้ว อยู่นิ่งๆแล้วค่ะทีนี้นะจะไปยังไงได้ทีนี้ โอ้โหสูงมากเลย หญ้าสูงมากนะคะเพื่อนๆ แต่ก็อยากชมนะคะว่าพอมองเข้ามาแล้วรู้สึกว่ายางนาจะสวยอยู่นะคะ แต่ติดที่ว่ามีแมลงนะคะ มีแมลง กัดกร่อนนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นบางต้นนะคะ แต่ส่วนมากนะคะ ส่วนมากต้นนี้สวยมากเลยนะคะ ยังไม่โดนแทะเท่าไหร่นะคะ ยังไม่โดนแทะเท่าไหร่นะคะไม่ว่าก็จะพาลุยมายาลาบนะคะ พาลุยมายาลาบชมนะคะเพื่อนๆ ไหนๆมาแล้วนะคะ ไวๆสู้นะคะ สู้ๆนะคะ ไม่เป็นไร ขวนนิดขวนไหนไม่เป็นไรนะคะ เราสายลุยอยู่แล้วนะคะ โอ้ยสวยมากเลยนะคะ ถ้าตัด หญ้าออกเนี่ย จะโดดเด่นมากเลยนะคะ สวยงาม นู่นฝั่งโน้นนะคะ เดี๋ยว ไงๆไว้ก็จะลุยไปให้ได้นะคะ เพื่อที่ไปอยู่ตรงกลางนะคะ ไป ขอกำลังใจหน่อยเด้อ อย่าเจออนาคอนด้าจริงๆเนอะ โอ้โหแต่น่าจะไม่น่าจะมีหรอกเนาะเพราะว่าเขาก็คงจะเข้าลำบากเพราะกลัวหนาม โดนละ โดนละ ไปต่อ ใกล้ละใกล้จะถึงแล้ว โอ้โห มองมุมกลับสิ นี่อนาคอนด้าลุยมา เป็นทางเลยนะคะ โอ้ย ชีวิตฉัน ขำกิ้งเลย ฝนอย่าเพิ่งลงนะคะ ถ้าฝนลงจะวิ่งออกทัน โอ้ไปต่อไปต่อ ไปต่อนะคะ ไปต่อ ลุยต่อ โอ้ ไปทางไหนดี นี่ทางนี้ดีกว่า ต้นเล็กๆ ทางนี้ดีกว่านะคะ มีรอยย่ำ เราก็ลืมเอารองเท้าบูทมาจะได้คล่องเนาะ ที่สวนอาจารย์ฝนลงเม็ดแล้วค่ะเพื่อนฝนลงเม็ดแล้วจ้า ฝนลงเม็ดแล้วนะคะ วายคงจะได้ขอตัวแล้วนะคะ เพราะว่ายายวาย ไม่ไหวแล้วนะคะ ฝนลงเม็ดแล้วจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่รับชม วายสไตล์บ้านๆพาชมนะคะ เพราะว่ากล้องวายไม่มาตรฐานนะคะ จะทนฝนไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่ามีแต่กล้องมานะคะ ไม่มีร่มมาเลยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ ส่วนตรงนี้ก็มีนะ เดี๋ยว แพนกล้องก่อน ยังไปไม่ถึงมุมนั้นเลยนะคะ จะรอบเลยนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้จะรุ่นที่สองที่สามเหมือนที่วายเคยพามาถ่ายทำนะคะ ชมให้ครบเลยนะคะ ยังปอบแปะอยู่นะคะ ยังพอไหวพอไหว ไม่ไหวกับใบยาราบนะคะเพื่อนๆ ไม่ไหวกับใบยาราบ บอกศาลาแล้วก็ยังมีต่ออยู่นะ เนี่ย เนี่ย ไมยราบทั้งนั้นเลย ไปละ ไปละ